เจ้าทองคือหมาขี้เรื้อนที่คนทั้งซอยตราหน้าว่าดุร้าย เพราะมันชอบเห่ากรรโชกไล่ทุกคนที่คิดจะเดินข้ามทางม้าลายกลางดึก จนโดนก้อนหินขว้างใส่ และโดนสาปแช่งไม่เว้นวันคืน คืนหนึ่ง ป้าสมศรีเดินกลับจากตลาดด้วยความเหนื่อยล้า ในขณะที่เธอกำลังจะก้าวขาลงบนถนน เจ้าทองกลับวิ่งพรวดออกมาขวางหน้า พร้อมแยกเขี้ยวคำรามเสียงดังสนั่น ราวกับจะกระโจนเข้าขย้ำ ป้าตกใจจนตัวสั่น ตะโกนด่ามันสุดเสียงว่า ไอ้หมาบ้า ไสหัวไปเดี๋ยวนี้ เธอพยายามจะเดินเลี่ยงหนี แต่มันกลับยิ่งเห่ากดดัน และงับขากางเกงรั้งตัวเธอไว้ไม่ให้ขยับไปข้างหน้าแม้แต่ก้าวเดียว ในวินาทีที่ป้ายกกระเป๋าขึ้นเตรียมจะฟาดมันด้วยความโกรธแค้น เสียงเบรกลากล้อดังสนั่น ก็ทำให้ทุกอย่างหยุดนิ่ง รถบรรทุก10 ล้อเบรกแตกพุ่งทะยานผ่านหน้าป้าไปเพียงไม่กี่คืบ ด้วยความเร็วสูง จนแรงลมปะทะหน้าป้าแทบหงายหลัง แสงไฟจากหน้ารถส่องให้เห็นดวงตาที่สั่นไหว แต่เด็ดเดี่ยวของเจ้าทองที่ยังคงยืนนิ่งไม่ยอมถอยไปไหน ป้าสมศรีทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความช็อก เพิ่งได้สติว่าเสียงเห่าที่แสนน่ากลัว และอาการก้าวร้าวในตอนแรกนั้น คือคำเตือนสุดท้ายที่ช่วยชีวิตเธอให้รอดพ้นจากความตายได้ทันเวลา เจ้าทองไม่ได้ดุร้าย แต่มันคือผู้พิทักษ์ในคราบหมาจรขี้เรื้อนที่ยอมให้คนทั้งโลกเกลียดและก่นด่า เพียงเพื่อรักษาชีวิตของพวกเขาเอาไว้ โดยไม่ต้องการคำขอบคุณใดๆ เลยสักคำเดียว